ยอดเหล็กเพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ต่อยวันที่
สามสิบครับผม
สามสิบพักไปกี่วันนะไฟต์ที่แล้ว
พักไปอาทิตย์หนึ่งครับผม
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เข้ามาที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้าต่อเลยอาทิตย์หนึ่งไปไหนมากลับกลับร้อยเอ็ดป่ะหรือว่า
ครับผม กลับกลับบ้านไปเลือกตั้งครับ
ร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม
ไปหาลูกหาเมียด้วยลูกเมียอยู่นู่นป่ะ
ครับ ลูกอยู่นู่นครับ แต่เมียอยู่นี่ครับ
อ๋อเมียอยู่นี่เออเออเออไฟต์กุหลาบดำ
ครับผม ครับผม
ไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้เนาะก็แฟนๆก็เอ่อชื่นชม
ครับผม ครับผม
เยอะใช่ไหมครับส่วนไฟต์ต่อไปเจอใครอะครับวันที่สามสิบ
เจอพี่ก้าวหน้าครับผม
อือฮึสามสิบธันวาที่ภูเก็ตนะเจอก้าวหน้ากับก้าวหน้าเคยต่อยกันไหม
ครับผม เคยครั้งหนึ่งครับผม
วันนั้นเป็นไงบ้าง
ผมแพ้พี่เขา
แพ้ไปแพ้ลักษณะไหนวันนั้นน่ะ
แพ้ แพ้เบียดเบียดกันครับ แต่ปลายๆมาผมยุบครับผม ผมหมดแรงครับ
อืม อื มๆๆๆตอนนั้นทำไมหมดแรง
ก็หายจากโควิดมาด้วยแหละครับ โควิดรอบแรกมาครับ
อา
ครับผม
ตอนนั้นยังอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยตั้งใจไหมหรือว่าไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ ก็ไม่ถึงกับมันไม่ตั้งใจครับผมก็มา
อา
มันซ้อมน้อยด้วยแหละครับ
เออเพราะว่าเพิ่งหายจากโควิดกลับมาแต่เที่ยวนี้การเตรียมตัวฟิตซ้อมดีกว่าคราวที่แล้ว
ครับผม ครับผม ครับผมก็
ใช่ไหมครับ
ดีกว่าคราวที่แล้วครับผม
ปล้ำกับใครทวนเชิงกับใครบ้างอะครับ
ก็ปล้ำกับพวกน้องๆลำน้ำมูลเล็กนี่แหละครับ
อาก็ทวนเชิงล้างมูลเล็ก
ครับผม ครับผม
พี่เขาก็ฝีมือดีเนาะ
พี่พี่เขาครับผม พี่เขาเป็นมวยซ้ายด้วย
อาก็ซ้ายเหมือนลำน้ำมูลเลยเนาะ
ครับ ครับผม
เออๆๆๆเที่ยวนี้เอายังไงดีอะเจอก้าวหน้าคนเดิม
ก็ต้อง
ก็เดินเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
อืม
พี่เขาก็ถอย ผมก็เดินเหมือนเดิม
เออ
ครับผม
ก็ชกลักษณะเดิมแต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็คือเรื่องของเรี่ยวแรงและการฟิตซ้อม
ครับผม
เที่ยวที่แล้วไปพลาดเพราะว่าเราไปยุบเองแต่เที่ยวนี้พยายามไม่ให้ยุบ
ครับผม ครับผม
คราวที่แล้วกับคราวนี้ดูพี่เขาสภาพร่างกายกับฟอร์มการชกเนี่ยตอนไหนดีกว่า
ก็น่าจะตอนนั้นพี่เขาดีกว่าครับ
ตอนนั้นพี่เขาจะพีกกว่าตอนนี้เนาะ
ครับผม
เออพิกัดเท่าไรครับนัท
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามสิบแปดทำกี่โลอะครับ
ทำห้าโล ห้าโล
ทำประมาณห้าโล
ครับผม
เราเตี้ยกว่าพี่เขาเยอะไหมเราสูงเท่าไร
ก็ผมสูงร้อยหกสิบสามเองครับ
หกสิบสามเองเนาะเออก็เตี้ยกว่าทุกคนอยู่แล้วแหละนะครับอ้าวฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับผม ครับผม ก็ฝากแฟนมวยช่วยติดตามด้วยครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณครับ
สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ดนั่นแหละ แปด แปด เก้า เก้า สามสิบ สามสิบ สามเอ็ด สามหก สามเจ็ด สามเจ็ด สามแปด แปด สามเก้า เก้า สี่สิบ สี่สิบ สี่เอ็ด สี่เอ็ด สอง สี่สอง ขยี้ไปขยี้เลย สี่สี่ ห้า